มาแล้วค่ะ มื้อนี้คนขับตำบักหุ่งเองนะจ้า อาหารกลางวันเฮากำลังสิตำบักหุ่ง มาเบิ่งเด้อจ้า ตั้งกล้องเองพร้อมเด้อโชเฟอร์เนี่ย ตำแล้ว ตำแล้ว บ่มีหยังหลายจ้า ตำบักหุ่งก็มีใส่บักเขือเทศ บักหุ่งเฮา ปลาร้า บักนาว พอ ผงชูรส ใส่ลงไป พอแล้ว พอแล้ว ตำ ตำ แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตามด้วยปรุงเครื่องนะคะ ใส่มะนาว ตามชอบนะคะ ส้มหลายส้มน้อย ใส่ลงไป มักส้มหลายก็ใส่หลาย ก็บ่มีหยังหลายนะคะ อันนี้ก็ตำเทิงรถเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงกัน บ่มีหยังหลายค่ะ ตำบักหุ่ง แล้วก็ทอดปลาแห้ง กับข้าวบ้านๆ เฮา แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ใส่ไปซื่อๆ ดอก บ่กินจักเทื่อ ใส่เฮ็ดหยังบุ ใส่ให้มันงามซื่อๆ <laughs> ซั้นว่าซื้อเพิ่นก็ใส่คักใส่แหน่ ซั้นว่าตำเองก็ใส่คักใส่แหน่ คือกัน นี่อันนี้ปลาร้านะคะ ปลาร้าขวด ปลาร้าขวดเฮา ตามเซเว่นนี่ล่ะจ้า ง่ายๆ แซ่บคือกัน อยู่นำฝีมือ คันตำแซ่บมันก็แซ่บ อันนี้บักหุ่งเด้อจ้า บักหุ่งกรอบๆ ซื้อมา หน่วยหนึ่งก็ตำได้สามเทื่อพู้นล่ะ นี่ เพิ่นเป็นผู้ตำ เพิ่นเป็นพ่อครัว ขับรถพร้อม รถจอดเพิ่นก็เป็นพ่อครัว เพิ่นมักกินเด้ตำบักหุ่ง เพิ่นจะกินแต่ตำบักหุ่งเด้ อันว่าขับรถเพิ่นก็สิกินแต่ตำบักหุ่ง เพิ่นว่ามื้อใดบ่ได้กินตำบักหุ่ง บ่ได้กินปลาร้า มันบ่มีแฮงขับรถ บ่มีแฮงทำงาน เพิ่นว่า เพิ่นกินข้าวเพิ่นก็กินแต่ตำบักหุ่ง เพิ่นมัก ของโปรด แซ่บบ่ ซิม อร่อยไหม คุณพ่อ สุดยอด ห่วย คือซิมหลายเทื่อแท้ พ่อครัวแหม มันเบิดครกแล้วบ่ สองเทื่อแล้ว เอ้า ตำ ตำ แซ่บแล้วล่ะ เออ พอเลยวะ ซิมสองเทื่อเพิ่นแซ่บเลยวะ เทเลย เบิ่งหน้าตาเด้อทุกคน หน้าตาส้มตำพ่อครัวคนขับ บ่ได้ขับเป็นแต่รถเด้อ ตำบักหุ่งก็เป็นคือกัน เพิ่นว่า
มากินข้าวกันจ้า อันนี้กับข้าวมื้อกลางวัน นี่โชเฟอร์ โชเฟอร์กินข้าว
ซิมเบิดครกแล้ว
ทอดปลาแห้งกับตำบักหุ่ง อาหารอีสานบ้านเฮา นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้